ไม่ต้องงอแงแล้วอย่ามาดื้อด้วย
เฮ้ย นี่มันไดโนเสาร์ธันวานี่
อะไร
พี่ลินทำอะไร
ป้าธันวาเดี๋ยวพี่ลินจะพาธันวาไปสนามเด็กเล่นเอง ไม่ต้องงอแงแล้วอย่ามาดื้อด้วย
ใจ
เข้าใจดีมาก ไปสนามเด็กเล่นกันเถอะ ดูรถซิมีรถไหม
พี่ลินไปไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ลิน
พี่มาจากไหนอะ
ธันวา เอาดอกไหม เอาดอกไหม
ไม่เราด้วยพี่ไปไหนคะพี่ใหม่
แล้วด้วย
โอ้ยธันวาดูนู่นสิ มีคนใส่หน้ากากด้วย อ้าวธันวาทำตุ๊กตาตกทำไมเนี่ย มันสกปรกนะรู้ไหม เออ ไม่ต้องเอาแล้วมันเป็นเชื้อโรคไปดีกว่า เฮ้ย ธันวานี่นะ
เฮ้ย นี่มันไดโนเสาร์ธันวานี่
พี่มาจะไปไหนคะ
พี่จะไปตามหาพี่ลินอ่ะพี่ลินเอาน้องออกมาไม่บอกพี่เลย
เอาตุ๊กตาธันวาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย โอ้ไปก่อนเร็ว
เอ้า
ไป ไปสามไม่ได้ไปทางไหนครับ อ๋อ โอเค เก่งมากเลย มีรถใหญ่ไหมเนี่ย
จะไปไหน พี่ลินมานี่เลย
อะไร
พี่ลินทำอะไร
จะพาน้องไปเล่นสนามเด็กเล่นไง
จะไปไหนเนี่ยไดโนเสาร์น้องตกทำไมไม่เก็บ
ธันวา
มันมีเชื้อโรคเต็มเลย
อะ
อย่าเอามาให้น้องนะ
เชื้อโรคอะไร
ก็มันตกพื้นแล้วมันมีเชื้อโรค
ตกแล้วก็รีบเก็บสิ
เพราะว่ามันสกปรกไงก็ไม่อยากให้น้องธันวาเปื้อนฝุ่น
รู้แล้วว่าหวังดีแต่ตุ๊กตาตัวนี้น้องรักมากเลยปัดปัดมันก็หายแล้ว
ก็ถ้าน้องรักแล้วน้องจะโยนมันทิ้งทำไมล่ะ
มันอาจจะตกก็ได้
โอ้ยจะพาน้องไปเล่นเนี่ยจะมาบ่นอะไรเยอะแยะฮะ
แล้วพี่ลินเอาน้องมาทำไมไม่บอก
เอาก็จะพาน้องมาเล่นเฉยๆจะบอกทำไมล่ะ
ก็บอกก่อนก็ได้ ก็เตรียมนมให้น้องอยู่อ่ะ
ก็เนี่ย
ก็ตอนน้องนอนไง
ก็พี่เห็นใหม่เตรียมนมอยู่ไงพี่ก็เลยไม่อยากรบกวน
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง นึกว่าดูแลน้องจนอารมณ์เสียจะเอาน้องไปปล่อยสนามเด็กเล่น
ฮะพี่ใหม่คิดอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ไม่ความคิดเด็กมากเลยใหม่ธันวาแล้วเรารับเลี้ยงน้องเข้ามาเราก็ต้องดูแลน้องเขาดังดีสิ
ก็วันนี้ไม่มีขนมอ่ะพี่ลิน
ไม่เป็นไรกินนมอ้าวไม่ไม่เป็นไรไงดูแลน้องเขา เราก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วไง
อะไรขนมขนมนะคะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกเกลลี่พี่ลินเขายังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยตามเราไปกันเถอะ อืมโอเคพี่ลินขอโทษนะที่เข้าใจพี่ลินผิดอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกคนเราก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงกันบ้าง
เปลี่ยนแกงเลยเหรอ
เราจะให้เปลี่ยนแปลง
อ๋อ
เฮ้ยอุตส่าห์วิ่งตามมาเหนื่อยฟรีเลยเรา